สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับร้านไพศาลออโต้คาร์นะครับยางรถยนต์นะครับผม วันนี้นะครับมีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่า มีงบอยู่นะครับ ห้าพัน บาทสามารถเปลี่ยนยางรถเก๋งได้ไหมนะครับวันนี้ทางร้านเรามีแนะนำให้ด้วยนะครับด้วยงบประมาณเพียง สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทเองนะครับผม นะครับเปลี่ยนยางรถยนต์ พร้อมนะครับเปลี่ยนจุ๊บนะครับพร้อมลมยางไนโตรเจนนะครับ ยางรถเก๋งทุกไซส์นะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับผม นะครับไม่สามารถเอ่ยเป็นราคาได้เนาะผมขออนุญาตเอ่ยเป็นราคา สี่ เอ็กซ์ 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 นะครับมีเงินทอนให้นะครับ สามารถเปลี่ยนยางรถเก๋งได้หนึ่งคันทุกไซส์นะครับตั้งแต่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ นะครับจนถึงหนึ่งเก้าห้าเลยนะครับ อ่ะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ทางร้านเราแนะนำนะครับตัวแรกเลยนะครับเป็น คัมโฮนะครับคัมโฮเอ็กซ์ตร้านะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสี่สิบห้านะครับ สี่เส้นนะครับพร้อมใส่ถ่วงนะครับอยู่ที่ สี่พัน เอ็กซ์ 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 ครับผมนะครับ สี่พัน กว่าบาทแน่นอนครับไม่เกิน ห้าพัน บาท นะครับ ครับลีโอไทนะครับผม ทุกไซส์ครับ ทุกไซส์นะครับทุกไซส์นะครับ ทุกไซส์เลยนะครับสามารถเปลี่ยนยางรถเก๋งหมดเลยนะครับ ของเรามีเกือบทุกแบรนด์นะครับผม นะครับมีฮันคุกนะครับมิชลินลีโอไทนะครับออสโตน คัมโฮนะครับโอตานิ นะครับมีโยโกฮาม่านะครับมิชลิน นะครับหลิงหลงนะครับ แล้วก็แอดลานนะครับ มีหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าสามารถสอบถามมาได้ที่เพจร้านไพศาลออโต้คาร์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่แยกเทคโนปทุมธานีนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับเทคโนนะครับผมเลยเทคโนมาสี่ร้อยเมตรครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ